ซื้อตั๋วเข้ามา เข้ามาด้านหลังคราวนี้ ในช็อคโกแลตวิลล์ เอาตั๋วมาแลกของเล่น
คือเราหรือเปล่า
เอาอะไรครับ
กันนั่นน่ะ
ที่เป็นอะไรลูก อ๋อ
เอาอันนี้ทำไฟให้หน่อยค่ะ
อ๋อเอาให้ผืนให้ผืนดาวอันหนึ่ง
เออเนี่ย
เอาอันนี้ดีกว่า อ่า เดี๋ยวนะ ไปแล้ว เย้ไปลูกไป นี่ครับเอามาแลกเอามาแลกตรงนี้ได้เห็นไหมหนึ่งใบ หนึ่งคูปองมาแลกได้ อะไร มีของเยอะเลย นี่ครับบิบาร่าเนี่ยลูก
ว้าว ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะพี่แผ่นดิน แผ่นดินเราอยู่ที่ไหนคะ ช็อกโกแลตวิว นี่ไงเราอยู่ช็อกโกแลตวิลล์แผ่นดินแผ่นดิน
ไปดูตรงนั้นก่อนครับนู่นนู่นเป่าฟอง
จะเอารถเหรอ
บ้านอย่าเพิ่งเอารถไม่ได้หรอกครับ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องนี้ก่อน เขาแสดงอยู่ไปดูเร็ว ไปเดินไปเดินไป นี่ครับโอ้โหฮาโลวีนวันนี้ธีมฮาโลวีนนะที่ช็อกวิว ว้าวนี่ไงวันนี้เขามี bubble ด้วยลูก นี่ไงครับ ว้าว
มามามาแผ่นนี้แผ่นนี้ มาไล่จับ เอ๊ะแผ่นนี้มา
หนึ่งสองสาม
ว้าว ช็อกโกแลตวิวข้างในสวยงามมากเลย ดูสิ ว้าว โอ้โห
ว้าวไป ตรงนี้ตรงไหนเนี่ยอุ๊ยมีนาฬิกา มีนาฬิกานี้ด้วยแผ่นดิน นี่ไงเขาเรียกว่าตัวอะไรอ่ะลูกนี่ไงอุ้ยมีตู้โทรศัพท์ด้วย แล้วก็มีอะไรเนี่ยแผ่นพ่อถ่ายรูปดิถ่ายทุกตรงอ่ะ
ถ่ายรูปคนดาวหน่อยนี้ดูดาวมันเต็มเลยนี่ลูก ดูนะ
ไหนใครเล่นอะไรเล่นบับเบิ้ลเหรอ <laughs> โอ้โหมีบับเบิ้ลด้วย
เดี๋ยวเราเปลี่ยน
ว้าว มานั่งนั่ง ระวังลูก ไอเดินตรงนี้โอ้โห ว้าวพี่แผ่นดินขับรถเหรอครับ ขับรถเหรอ อันนี้ไปขึ้นไปตรงสะพานดิลูก เขามีสะพานเขามีน้ำพุอุ้ยเขามีม้าด้วย แผ่นดินฝั่งนี้ไปไหนละ อ่ะเล่นบับเบิ้ล ชอบ อ่ะชอบเล่นบับเบิ้ล เออ แผ่นดินปิดไฟไว้ก่อนสิลูก แผ่นดินครับ ฮะ
คุณดาว
<laughs>
ใส่หัวอีกใส่หัวนั่นไปถ่ายกับตุ๊กตาตัวนั้นน่ะคุณดาว
ข้างในแผ่นดินมีอันนั้น มีไอศครีมด้วย เขาจะมีไอศครีม มีตีกลองด้วยพี่แผ่นดินดูสิ แล้วตรงนี้เขาเป็นแบบเป็นหอคอย แล้วตรงนั้นเป็นร้านอาหาร นี่เราถ่ายกันตรงนี้ดีกว่า ถ่ายรูปตรงนี้ดีกว่า
อ๋อจุดแรกคูปองนะตรงนี้
เอาแล้ว คุณย่ากับคุณยายถ่ายรูปกับเด็กๆแล้วครับ ว้าวสวยจังเลย <laughs> ว้าว
ไปถึงช็อกโกแลตวิลล์แล้ว ถึงช็อกโกแลตวิลล์แล้ว ไป
ได้เลยเนี่ยได้อยากแล้ว
อายไม่เห็นเลย เราสามารถเอาคูปองไปแลกได้ ได้เนี่ยไม้คทาแลกป๊อปคอร์นหรือว่าแลกน้ำดื่มได้นะคะ ไปคุณยายข้ามสะพานเหรอ โอเค นี่นี่ถ่ายตรงนี้ก็สวยนะ เลย ไป
มาถ่ายตรงนี้สวยนี่ลูก
ว้า
ตรงนี้สวยลูกมองไปดู ดาว
ว้าว
เอาคุณดาวมาขึ้นมาอุ้มคุณดาวไหมแม่ก่อน อุ้มคุณดาวไหมแม่เดี๋ยวแม่จะ
เหลืออีกสิบนาที
ถ่ายตรงนี้ไปก่อนแม่ ไปนู่น ยายที่ห้องแอร์นั่นแหละ
อ๋ออันนี้อะไรคะ มีคาบิบาร่าด้วยนะ ผืนดาวมีคาบิบาร่าด้วย
ไหน
ลองบันไดนะคะ โกส
จับลูกลง ก้าวลงก้าวขาลง
<laughs> ไปต่อค่ะ ไปต่อแล้วจะไปเจออะไรนะ โอ้ยเร็วๆพี่หมีมาแล้วพี่หมีมาแล้ว เฮ้ยพร้อมแล้วไปเร็วๆแผ่นดินไปเร็วๆ ว้า
เราจะมาตรงไหนนะ
ไม่รู้อ่ะ
มาแล้วเสียงรถออกมาแล้ว
ว้าขบวนพาเหรดมาแล้ว
กี่โมงลูกเขาแสดง
ทางไหนอะ ทางนี้ ไปทางนี้ครับ ตรงนี้แผ่นดิน โอ้คุณยายระวังสิ เป็นนะโอ้ย
เดี๋ยวพ่ออุ้มเดี๋ยวพ่ออุ้ม
ไม่เชื่อหรอกว่าเป็นอาฆาต
ว้าว ดาวบ๊ายบายค่ะ
ว้าวมาใกล้ๆเลย
ไงผืนดาวบ๊ายบาย
บ๊ายบายแผ่นดินบ๊ายบายแผ่นดิน
บ๊ายบายผืนดาวบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายพี่หมีแล้ว เอาบ๊ายบายพี่หมี บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ นี่บ๊ายบายแล้ว บ๊ายบาย
ว้าจับมือได้นะผืนดาวจับมือได้นะคะพี่หมีจับมือ จับมือบ๊ายบาย บ๊ายบายผืนดาวจับมือบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ว้าว ว้าว อันนี้บ้านอะไรนี่ ปืนดาวดูสิ มี private room ด้วยนะ เราจะเดินไปไหนคะ ว้าว เราจะไปขึ้นม้าหมุน มีม้าหมุนด้วยนะคะ สวยมาก ว้าว
บ๊ายบายหน่อยน้องบ๊ายบายแล้วบ๊ายบายน้องหน่อย
อันนี้เขามีขี่ม้าหมุน ขี่รถไฟนั่งรถไฟฟรีด้วยนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวนี้มีนั่งรถไฟ
สวยเลยนะที่สวยๆเลยนะ
นั่งรถไฟแล้วก็มีม้าหมุน
พี่แผ่นดินบ๊ายบายหน่อยค่ะ
โอเค
บ๊ายบายดูบ๊ายบายหัวดาวบ๊ายบาย
บ๊ายบาย เดี๋ยวพี่บ๊ายบาย พี่บ๊ายบาย
บ๊ายบายไม่ได้แล้วหัวดาวบ๊ายบายค่ะ
เป็นดาวบ๊ายบายค่ะ
นั่งนั่งนิ่งเลย
บ๊ายบาย พี่อันนี้บ๊ายบาย
บ๊ายบายออกกล้องเลยบ๊ายบาย
<laughs> โอ้ ขี่ม้าหมุนนะครับ
เรียนไปแล้ว
บ๊ายบาย
นั่งได้แล้วนั่งม้าม้าหมุนได้แล้ว
ไม่อยากเข้า
นั่งม้าหมุนได้แล้วค่ะ
จบแล้ว อ๋อ นี่กลางคืนค่ะ อยู่จนค่ำเลยค่ะ เฮ้ย พี่หมีนอน พี่หมีนอน พี่หมีนอนลูก
ไม่มันจะตกลูกไม่เอา ว้า
ว้าว เดี๋ยวโบ๊ทพาเลทมาแล้วเนี่ย
นอนแล้วพี่หมีนอนแล้ว
พี่หมีนอนสองตัวเลย ว้าว เปิดไฟละ
ไปแล้วพี่หมีออกตัวแล้ว
พี่นี่ครับ
พี่ลินครับ พี่ลินครับ เย้
เอ้า ร้อนแล้วเหรอ
อ๋อ ไปแล้วพี่ลินไปแล้ว
พี่หมีไปแล้ว พี่หมีไปแล้ว โอ้ พี่หมีนอนไปแล้ว
ฮะเดี๋ยวก็แห้งครับไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับไปฉีดน้ำ
และ ผีสนุกสนาน ที่ช็อคโกแล็ตวิลล์ฮาโลวีนจะเริ่มแล้ว ความรักและความสุขที่ไม่รู้ลืม และตอนนี้ ได้เวลาของโชว์สุดพิเศษ เดินพาเหรดกันแล้วค่ะ
รถพาเล
Hello Halloween!
ท ไว้กลางร่มด้วยอ่ะ
Are you ready? The beautiful ghosts are going to dance.
บ๊ายบาย
โอ้ ว้าว